แล้วเมื่อกี้ที่ผมอยู่ด้านบนนู่นนะ กว่าจะเดินมาถึง โอ้พี่ มาโผล่ที่ที่คุ้นเคยด้วยนะ นี่เลย ที่ผมเจอสมิงนะ เฮ้ย
น้องรู้อยู่
มึงเอาทองกูไว้ไหน
น้องรู้อยู่
ฮะ
ดูเสื้อนะน้องรู้อยู่
มึงเอาทองกูไว้ไหน ฮะ
น้องรู้อยู่ยังดูเสื้อนะ
เฮ้ย พี่ เพื่อนมันเต็มเลยพี่ เพื่อนมันเต็มเลย มี4-5 คนนะพี่ถือปืนกันด้วย สวัสดีครับ สวัสดีลุงป้านาอาและพี่ FC ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ เสือป่า Channel ครับผมพี่ๆและวันนี้เนี่ยพี่ๆน่าจะทราบกันดีนะ เมื่อวานเนี่ยผมก็โดนเจ้าโจรป่าหรือว่าไอ้คนโบราณนะครับ ชิงเอาทองคำผมไปนะพี่ๆนะเป็นของมีค่านะครับ ที่ผมเนี่ยเพิ่งได้มาจากคนลับแลใหม่ๆเลยนะ มันเป็นก้อนคล้ายๆก้อนหินนะพี่ๆแต่ว่ามันมีแบบสีทองข้างๆเต็มเลยนะพี่ๆนะ ผมคิดว่าอาจจะเป็นแร่ทองก็เป็นได้นะ แต่ว่าไอ้เจ้าโจรป่าหรือว่าไอ้คนโบราณเนี่ยมันก็ได้ยึดของผมไปนะ ผมไม่ได้เต็มใจให้มันเลย แต่ว่าเนื่องในสถานการณ์นะครับ คับขันนะน้องผมถูกจับตัวเป็นตัวประกันนะครับ ผมก็เลยจำเป็นต้องเอาทองนะแลกเปลี่ยนกับมันไปนะพี่ๆนะ แต่สุดท้ายก็ช่วยน้องออกมาได้ วันนี้ผมจะมาเอาของผมคืนนะพี่ๆนะ ผมจะตามล่ามันนะพี่ๆผมเนี่ยจะเริ่มหาจากแนวสันเขาข้างบนนี้ก่อนนะ แล้วก็เดินเลาะไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนไปถึงที่ที่ผมเจอมันเมื่อวานนะพี่ๆนะ โอเคก่อนจะรับชมคลิปเนี่ยก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะพี่ๆวันนี้ผมก็มาคนเดียว ไม่อยากให้ใครมาเป็นภาระหรือว่ามาเป็นตัวถ่วงนะพี่ๆนะ ผมจัดการคนเดียวนะพี่ๆโอเคถ้าพร้อมแล้วก็เดินทางกันดีกว่านะครับไปโอเคพี่ วันนี้อาวุธพร้อมนะครับ หนังกระติกแล้วก็ลูกหินนะเต็มกระเป๋าเลยนะนี่โอ้เสียงนก ผมจะหาจากแนวสันเขาข้างบนนี้ก่อนนะ แล้วจะเดินไปเรื่อยๆเลยนะพี่ ถ้าเจอหรือไม่เจอ ก็ค่อยว่ากันอีกที แต่ตอนนี้ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะพี่นะ ถ้าผมพาน้องๆมาด้วยก็ มาได้นะพี่จริงๆแต่ว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นนะผม อาจจะช่วยเขาไม่ทันนะครับ ถ้ามากับผมนะ ผมขอเอาชีวิตรอดคนเดียวดีกว่าถ้าผมมา เดี๋ยวผมจะหาจากแนวสันเขาด้านบนนี้นะ แล้วก็เดินเลาะไปเรื่อยๆเลยพี่ๆ เพื่อจะเจอตัวมันนะ แต่มันมีกันหลายคนนะพี่ๆนะ แต่เมื่อวานที่ผมเจอนะมันมาคนเดียว มันอาจจะแค่แบบหาล่าสัตว์แล้วมาเจอ น้องนุ้ยกับดีมเดินกลับมามันก็เลย จับเป็นตัวประกันหรือเปล่าไม่รู้ เมื่อวานถ้าผมไม่มีของมีค่าเนี่ยไม่รู้มันจะทำอะไรน้องผมหรือเปล่านะพี่ๆนะ ข้างบนนี่เป็นแนวสันหินแล้วเนี่ย น่าจะไม่มีทางขึ้นแล้วล่ะ ข้างบนนั้นมีแต่ก้อนหินทั้งนั้นเลยนะ โอ้ พี่ๆกล้วยไม้นะนี่ กล้วยไม้ ไม่เอานะพี่ๆนะ โอ้ต้นไม้ใหญ่ ก็ต้องระวังนะพี่ๆ ดูก้อนหินดิพี่ ก้อนหินใหญ่ไปเริ่มเลยนะ เหมือนตรงนั้นมีรูอะไรก็ไม่รู้นะ โอ้โห มันนึกว่าจะมาถึงแนวสันเขาตรงนี้เลยนะ ไกลอยู่นะพี่ โอ้ โห เดี๋ยวผมเดินไปเรื่อยๆแล้วกันนะพี่ๆนะ ลองหาตามแนวสันเขาที่บอก ดูที่ผม โอ้ ตรงนี้เริ่มรกแล้ว ผมมาไกลแล้วพี่ๆ แถวนี้เหมือนจะมีแต่พวกอะไรนะ ป่านะพี่ๆนะ มันไม่ใช่ป่าไผ่แล้วนะ เหมือนเป็นป่าหญ้า เหมือนมีคนมานะแถวเนี้ย เนี่ยเหมือนมีคนมานะเห็นปะ เหมือนมีรอยตีนรอยเท้าเลย พี่เหมือนมีคนมานะ ที่นี่เนี่ย ผมอยู่บนยอดเขาเลยนะพี่ๆ ดูดิ สวยนะพี่ๆดู ผมอยู่บนยอดเขาเลยอะ โห ข้างบนนี่วิวดีมากพี่ๆ ไม่เจอพี่ๆ ขึ้นมาถึงนี่ผมไม่เจอวี่แววอะไรเลยนะ เดี๋ยวลองเดินเลาะๆไปตามข้างล่างนู่นดูนะ เผื่อเจอเบาะแสของไอ้โจรนั่นก็ได้นะ มันเป็นของมีค่านะพี่ๆ ที่ผมอุตส่าห์ได้มานะ แต่ว่าไอ้โจรน่ะมันก็ฉกชิงของผมไปนะ ผมไม่เต็มใจให้มันด้วยซ้ำอ่ะ แต่ก็จำใจต้องให้มันไปเพราะว่าแลกกับชีวิตน้องผมนะ โอ้ เดี๋ยวลองเลาะตามเขาลงไปเรื่อยๆดู หน่อไม้เริ่มออกแล้วพี่ๆ โอ้ร้อนมาก ทางก็รกนะพี่ๆ นึกว่ารูอะไร ตกใจหมด ผมก็มาถึงไอ้หินเนี่ย ที่มีรอยแตกนะพี่ๆนะเนี่ย พี่เสียงอะไรไม่รู้นะ เสียงดังมาจากด้านล่างนู่นนะ ผมได้ยินเสียงเหมือนคล้ายๆแบบ มีดกระทบกับหินอะพี่ๆมีดกระทบกับหินเหมือนคนลับมีดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ดังมาจากข้างล่างป่าตรงนี้นะ แต่ขออนุญาตลงไปดูก่อนนะพี่ๆนะ ผมจะเดินเลาะลงไปข้างล่างพี่ๆโอเคแต่ผม คิดว่าต้องเดินไปอีกสักพักหนึ่งแหละเพราะว่าหญ้าตรงนี้มันรกมาก ขออนุญาตหาทางเดินลงไปก่อนนะพี่ๆนะเดี๋ยวถ่ายให้ชมนะครับผม โอเคครับพี่ๆผมก็ได้เดินทะลุป่าออกมาแล้วนะ โคตรรกพี่ๆรกมากๆ ดูดิ ผมเดินมาจากทางนี้นะ แล้วเมื่อกี้ที่ผมอยู่ด้านบนนู่นนะ กว่าจะเดินมาถึง โอ้พี่ๆมาโผล่ที่ที่คุ้นเคยด้วยนะ นี่เลย ที่ผมเจอสมิงนะแถวๆนี้เลยนะพี่ๆโอ้เกือบแล้วนึกว่าออกมาไม่ได้ทางโคตรรกเลยข้างในเดี๋ยวลงไปข้างล่างกันดู ผมจะเดินเลาะตามเส้นทางข้างล่างนะเมื่อกี้ที่ผมได้ยินเสียง เหมือนคนลับมีดนะ แล้วก็นี่เหมือนมีคนเดินนะพี่ๆเหมือนมีคนมาทางนี้ด้วยนะโอ๊ยนี่นะลองไปดูพี่ๆเสียงอะไรกันแน่นะไอคนตัดคอหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเนี่ยพี่ๆเหมือนมีคนมาตัดไผ่แถวนี้นะมันสดๆใหม่ๆเลยนะเนี่ยมีคนวางกับดักหรือเปล่าวะเหมือนมีคนตัดไผ่ไปทำอะไรสักอย่างนะเนี่ยเต็มเลยเนี่ย ผมเพิ่งเจอเลย เฮ้ยคืออะไรวะเดี๋ยวผมลองลงไปดูข้างล่างนะพี่เสื้อแดง ผมเห็นไอ้เสื้อแดงนะพี่นะ เหมือนนักรบโบราณเลยนะ มันเดินลงไปทางข้างล่างนู่นนะพี่ๆนะเฮ้ยพี่ใช่แล้ว พี่ไอ้นักรบโบราณนะ เฮ้ย
น้องรู้เยอะ
มึงเอาทองกูไว้ไหน
น้องรู้เยอะ
ฮะ
ดูเสื้อนะน้องรู้เยอะ
มึงเอาทองกูไว้ไหน ฮะ
น้องรู้เยอะยังดูเสื้อนะ
เฮ้ย ไป ไป พี่ผมแย่งมีดมันมาได้นะ ได้มีดมันมาพี่ เฮ้ย มึงเอาทองกูไว้ไหนวะ ฮะ อาวุธสองชิ้นเนี่ยพี่ๆถือลำบากมากถึงจะมีกล้องอีก เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนมันวิ่งลงไปข้างล่างนู่นแล้วนะพี่ๆผมจะตามลงไปดูนะตอนนี้มันไม่มีอาวุธละถ้ามันจะมีก็มีแต่พวกไม้นี่แหละ พี่มันอยู่นู่นนะ มึงเอามีด มึงเอาทองไว้ไหน ฮะ มึงเอาทองไว้ไหน ฮะ มึงเอาทองไว้ไหน กูฟันนะ มึงเอาทองไว้ไหนวะ ฮะ ไป
ไม่ถอยกินเรา
มึงพากูไปเอาทองคืนเดี๋ยวนี้
กินเรา
ฟันนะ ไป อยู่ไหน มึงจะพากูไปไหนเนี่ยเพื่อนมึงอยู่ไหนหมดหนึ่งโซ่เขาเลย ฮะ
เดี๋ยวเขาพุ่งกับเรือ
พี่ผมจะตามมันไปนะ มันจะพาผมไปเอาทองนะมันบอก ทองที่มันแย่งผมไปนะ มึงตุกติ่งเมื่อไหร่กูฟันแน่กูบอกเลย มึงจะไปไหน โอ้ พากูไปที่ไหนไม่รู้ โคตรรกเลย มึงจะไปไหน พาไป งั้นกูไม่ปล่อยมึงแน่ กูบอกเลย เฮ้ย โอ้ย มึงเล่นกับกูใช่ไหม ฮะ มึงท้าทายกูใช่ไหม อยู่นู่นพี่ๆ มันจะบาดเจ็บตอนที่ผมยิงมันโดนแล้วก็กระทืบมันซ้ำนะ เดี๋ยวผมไปเอา อยู่ตรงนี้มันเดินไม่ค่อยไหวนะพี่ๆ มึงไปเอาทองกูคืนมา ทองกูอยู่ไหน ฮะ มึงเก็บทองกูไว้ไหนวะ มึงเอาคืนให้กูเดี๋ยวนี้ มึงเก็บไว้ไหน มึงเก็บทองไว้ไหน มึงเก็บไว้ไหน เก็บไว้ไหน ฮะ เก็บไว้ไหน จะไว้ไหน มึงจะไว้ไหน หืม
อย่าสูงเนี่ย
เพื่อนมึงอยู่ไหน มึงสู้เขาเลย หืม
ลูเซีย
บอกมา บอกมา ฟันนะ บอกมา ไม่เจ็บเลยนะ จะบอกไหม มึงจะบอกไหม มึงจะบอกไหม หืม หืม มึงไม่เจ็บสักทีนะ ต้องโดนกู ต้องเจอกู ลุกขึ้น ฟันนะ ลุกขึ้น มึงอยู่ไหน พาไป
นี่ก็ที่ก็ยังไม่ใช่
ฮะ ใครจะทำมึง พาไป กูฟันมึงนะ มึงไม่พาไปอ่ะ ไป ฟันแน่กูบอกเลย
เย้ นี่มันใช้ได้
เฮ้ย
เย้
เฮ้ย
เย้ ลองเย้ ไม่ใช่ได้ เย้ เย้
พี่ เพื่อนมันเต็มเลยพี่ เพื่อนมันเต็มเลย มีสี่ห้าคนนะพี่ๆ ถือปืนกันด้วย เฮ้ย มันทำเป็นขบวนการเลยพี่ๆ มันเรียกเพื่อนมันมาพี่ๆ เพื่อนมันเต็มเลยพี่ สี่ห้าคนเมื่อกี้ โอ้ หมดแรงเลย หมดแรงเลย วิ่งหนีสุดชีวิตเลยนะเมื่อกี้ ผมเจอเพื่อนมันนั่งล้อมกลุ่มกันเต็มเลย ผมเห็นจากระยะไกลๆเลยนะพี่ๆนะ แต่มันเนี่ย มันตะโกนเรียกเพื่อนมันนะ วันนี้ผมคงไม่ได้ของผมคืนนะพี่ๆนะ ผมนึกว่ามันมีอยู่คนเดียว มันมากันเยอะเลยนะ เหมือนมันทำเป็นขบวนการเลย ไม่รู้มันจะตามมาอีกหรือเปล่าพี่ๆ แต่ผมได้มีดมาเล่มหนึ่ง แต่ไม่คุ้มกับไอ้ที่ผมเสียไปเลยนะ มีตั้งทองก้อนเบ้อเริ่มเลยนะพี่ๆนะ ค่อยเอาวันหลังเดี๋ยวพี่ๆ เพราะว่ามันมากันเยอะเลยนะ ผมคิดว่าทองผมน่าจะอยู่กับพวกเพื่อนๆมันนะ มันน่าจะเอาไปแบ่งกันพี่ๆ ตั้งแต่มันร่วมมือกับโจรเนี่ยมันเริ่มเหิมเกริมใหญ่แล้วนะ ต้องปราบมันนะพี่ๆนะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ออกจากป่ากันก่อนนะพี่ๆนะ ตรงนี้ไม่ปลอดภัยนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้าครับพี่ๆ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับพี่ๆ